สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาพบกันในการอบรมสุดพิเศษ การพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพ ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม และวินัย คือภารกิจสำคัญของผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตการศึกษาที่มั่นคงและยั่งยืน วันนี้เราไม่เพียงพัฒนาความรู้ความสามารถ แต่ยังปลูกฝังคุณธรรม และรักษาวินัยแห่งวิชาชีพ เพื่อเป็นแบบอย่างที่สง่างาม แก่เยาวชนและสังคม
และในค่ำคืนนี้ เราร่วมกันส่งต่อความรัก ความผูกพัน แด่ผู้เกษียณอายุราชการ ผู้ซึ่งได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจตลอดเส้นทางการทำงาน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังเดินตามรอยด้วยความภาคภูมิ
ขบวนรำนำแห่ เปิดทางด้วยความงดงามและความศรัทธา เพื่อเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่ค่ำคืนแห่งเกียรติยศของผู้ที่ได้อุทิศตนตลอดเส้นทางการศึกษา
พิธีบายศรีสู่ขวัญ คือการแสดงออกถึงความรัก ความผูกพัน และคำอวยพรที่จริงใจ เพื่อให้ผู้เกษียณทุกท่านก้าวสู่ชีวิตบทใหม่อย่างสง่างาม และเปี่ยมสุข
การแสดงบนเวทีคือบทเพลงแห่งความทรงจำ คือความภาคภูมิใจที่เพื่อนร่วมงานมอบให้ แทนคำขอบคุณจากหัวใจ
ด้วยปณิธานในการสืบสานและพัฒนาบุคลากรให้เป็นผู้มีคุณสามคุณ ได้แก่ คุณธรรม คุณภาพ และคุณค่า จึงได้เกิดแรงศรัทธาภายใต้ชื่อ รักศรัทธาบุรีรัมย์ตำนานศิลป์ สกรประจำจังหวัดบุรีรัมย์